สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำนักตบลูกยางสาวไทยอีกคนนะครับ นั่นก็คือพรพรรณ เกิดปราชญ์หรือที่มีชื่อเล่นว่าชมพู่นั่นเองนะครับ พรพรรณ เกิดปราชญ์เธอก็เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เธอก็เป็นชาวจังหวัดนครพนม ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร กระโดดตบ สองร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร บล็อก สองร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ เธอก็สำเร็จการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนบ้านหกเหาะอำเภอปลาปาก แต่ก็ย้ายมาเรียนหนังสือในโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ในระดับมัธยมศึกษา เพราะลุงก็เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาวอลเลย์บอลที่โรงเรียนกีฬาแห่งนี้นั่นเองนะครับ จากการแข่งโรงเรียนแห่งนี้นี่เองที่ทำให้เธอได้มีโอกาสเล่นกีฬาวอลเลย์บอลและได้ฝึกฝนพัฒนาฝีมือจนเชี่ยวชาญต่อมาหลังจากที่สำเร็จชั้นมัธยมศึกษา เธอก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมยุวชนและเยาวชนทีมชาติไทยนั่นเองนะครับ ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต จากนั้นก็ผันตัวเองมาเล่นให้แก่สโมสรวอลเลย์บอลชัยโจเดนกินครนนทบุรีนั่นเอง เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแข่งขันมาพัฒนาตนเองให้มากขึ้นนะครับ เมื่อเอ่ยถึงวงการลูกยางสาวไทยในปัจจุบันหลายคนก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นในตำแหน่งมือเซตที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งนะครับ เพราะจากผลงานในศึกวอลเลย์บอลเวิลด์กลางปีของปี สองพันสิบสาม เธอก็มีผลงานที่โดดเด่นจนทำให้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัตนเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต้องออกมาเอ่ยปากชมว่าเธอคือดาวดวงใหม่แห่งสังเวียนนักตบลูกยางสาวไทย อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเบื้องหลังรอยยิ้มที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเห็นกันอยู่ในหน้าจอทีวีนั้น แต่ความจริงแล้วกัปตันผู้คนนี้ก็ได้ผ่านบททดสอบบทพิสูจน์ใจมาอย่างโชกโชนนะครับ โดยเฉพาะปัจจัยด้านสุขภาพที่ไม่ค่อยได้รับการเปิดเผยที่ไหนมามากนัก จากการที่น้องชมพู่ของเราเป็นโรคไทรอยด์มาเป็นเวลากว่า สอง ปีแล้วนะครับ ที่เธอต้องต่อสู้กับโรคนี้ก็ทำให้แฟนๆสามารถสังเกตเห็นได้ว่าในบางวันที่ลงแข่งขัน เธอก็จะดูอ้วนขึ้นผิดปกติ บางวันเธอก็จะดูผอมลงกว่าเดิม สลับกันไปมานั่นเองนะครับ ซึ่งล้วนแต่เป็นเพราะโรคไทรอยด์นี้นี่เอง ที่เคยเป็นอุปสรรคให้กับเธอทำให้ผู้พรพรรณรู้สึกท้อแท้ในบางครั้งนะครับ จนแทบอยากจะถอนตัวออกมาจากทีมชาติไทยไปเลยนะครับ ซึ่งก็เมื่อเป็นโรคนี้แล้ว ก็เรียกได้ว่าร่างกายจะมีความผิดปกติและถือว่าเป็นอุปสรรคสำหรับการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลไม่น้อยเลยทีเดียว แต่กัปตันผู้พรพรรณของเราก็ใช้กำลังใจที่เข้มแข็งที่เธอมีอยู่ฝ่าฟันจุดที่ยากลำบากมาได้แล้ว จนทุกวันนี้แทบจะไม่เห็นว่ามันเป็นอุปสรรคต่อฟอร์มการเล่นของเธออีกต่อไปเลยนะครับ ผู้ก็ยังคงทำผลงานเซตได้ดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศมาโดยตลอดนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ สาวแกร่งวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ เธอก็ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสอง นะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี และลงแข่งขันรายการวอลเลย์บอล ปรินเซสคัพ สองพันสิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ และก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จเป็นรายการแรก และหลังจากนั้นผู้ก็ได้ติดทีมชาติชุดใหญ่อย่างถาวรสม่ำเสมอ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนในสนามสโมสรผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ก็ได้ประสบความสำเร็จกับสโมสรทรีบอร์ดแบนนครนนทบุรีในปี สองพันสิบสอง และปี สองพันสิบสาม ที่สามารถสร้างเกียรติประวัติให้กับตนเองได้นะครับ ด้วยการคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาครองได้สำเร็จ สอง ปีซ้อนเลยทีเดียว ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมศรีสะเกษ วี ซี และก็มาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับสโมสรวอลเลย์บอลบางกอกกลาส วี ซี นะครับ ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ทั้งการคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกได้อีกหนึ่งสมัยนะครับ และก็รวมถึงเกียรติประวัติยอดเยี่ยมด้วยการคว้าแชมป์รายการระดับทวีปเอเชีย ให้กับสโมสรบางกอกกลาส วี ซี คือวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันสิบห้า นั่นเอง ทำให้เส้นทางอาชีพวอลเลย์บอลของผู้พรพรรณเริ่มเป็นเส้นกราฟที่สูงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จนได้ย้ายไปเล่นในลีกต่างประเทศเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด เริ่มจากประเทศอินโดนีเซียกับสโมสรจาการ์ตาโปนวาน และก่อนจะกลับมาอยู่กับขอนแก่นสตาร์หนึ่งปี และใน สองพันยี่สิบเอ็ด เธอก็ได้สร้างข่าวฮือฮาวงการด้วยการถูกสโมสรจากลีกอาชีพญี่ปุ่นดึงตัวไปร่วมทัพ ซึ่งก็คือทีมโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีทีมชั้นนำของลีกอาชีพญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ทำให้เป็นหนึ่งปีที่ผู้พรพรรณของเราไปฝึกปรือฝีมืออยู่ที่ญี่ปุ่น สามารถพัฒนาฝีมืออย่างก้าวกระโดดมากจริงๆนะครับ เมื่อเราได้เห็นผู้นำทีมชาติไทยลงในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ ก็จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมือเซตอันดับหนึ่งของรายการได้สำเร็จอยู่ในเวลานี้นั่นเองนะครับ สถิติการเซตของพรพรรณเกิดปราชญ์ในรายการศึกเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้ ก็สามารถคว้าตำแหน่งมือเซตอันดับหนึ่งของรายการด้วยสถิติจำนวนการเซต จ็ดร้อยหกสิบแปด ครั้งนะครับ เซตสำเร็จ ห้าร้อยสาม ครั้ง เสีย เก้า ครั้ง เฉลี่ยเซตต่อแมตช์ละ สามสิบแปดจุดหกเก้า ครั้งนะครับ และเซตสำเร็จ สามสิบเก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ความพยายามเซตทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครั้งนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของกัปตันผู้ก็คือความเร็วว่องไว และเซตที่แม่นยำสามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ตบอย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ เธอก็เปรียบเสมือนมันสมองของทีม เธอคือหนึ่งคีย์สำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกปีล่าสุดนี้นั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกัปตันผู้ต่อสู้และหายจากโรคไทรอยด์นี้โดยเร็วนะครับ และก็ทำผลงานออกมาให้ดีและสำเร็จต่อไป เล่นวอลเลย์บอลให้แฟนชาวไทยได้ชื่นชมอยู่อย่างนี้ไปนานๆนะครับ